หากคุณกำลังมองหาเครื่องปั้มน้ำขนาดเล็กแต่สร้างแรงดันได้ใหญ่เกินตัว เราขอแนะนำปั้มน้ำไดอะเฟรม ตัวนี้เลยครับ ปั้มน้ำขนาดเล็กที่สร้างแรงดันน้ำได้ถึง แปด บาร์ อีกทั้งยังใช้งานได้อย่างหลากหลาย ติดตั้งและใช้งานง่าย พกพาไปใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลา เหมาะสำหรับพ่อบ้านหรือแม่เรือน ชาวไร่ ชาวสวนที่ต้องการปั้มน้ำขนาดเล็กไว้ใช้งานหลากหลายรูปแบบ เช่นใช้ในงานเกษตร ใช้ทำเครื่องพ่นยาฆ่าแมลง ใช้ร่วมกับเครื่องตั้งเวลา ตั้งเวลาเปิดปิดรดน้ำแปลงผัก แปลงผลไม้ หรือแปลงดอกไม้ ใช้ร่วมกับหัวสปริงเกอร์ หรือหัวพ่นหมอกเพื่อระบายความร้อนให้กับโรงเรือนสัตว์เลี้ยงหรือบ้านพักอาศัยได้อีกด้วยนะครับด้วยวัสดุที่ทำจากพลาสติกแข็งป้องกันการแตกหักได้ดี ไม่มีขึ้นสนิม สร้างแรงดันน้ำได้ถึง แปด บาร์ มีระบบ Pressure Stop ที่จะหยุดการทำงานทันที เมื่อมีแรงดันน้ำในระบบสูงเกินกำหนด ตัวมอเตอร์ขนาดใหญ่ใช้งานต่อเนื่องได้เป็นเวลานาน สามารถส่งน้ำได้ถึง ห้า ลิตรต่อนาที มีตัวกรองสแตนเลสกรองสิ่งสกปรกก่อนเข้าตัวปั๊มได้อีกด้วยนะครับ การใช้งานก็ง่ายแสนง่าย เพียงต่อเข้ากับแบตเตอรี่ ก็พร้อมใช้งานได้ทันที จะนำไปใช้งานเกษตรล้างรถก็นำไปใช้ได้ตามอัธยาศัยแบบนี้ ปกติเราขายในราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษหากซื้อ สอง ตัว ราคา เก้าร้อยแปดสิบ บาท และ สาม ตัว หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น หากลูกค้าสนใจทิ้งชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อหรือทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ